เอ้ยเจริญพรลูกๆหลานๆศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ยา2 บาทที่ปู่ได้ ทำมาก็เหลือเท่านี้แล้วนะลูก เหลือเท่านี้ แม่ครูเขา จะเอาไว้กินเองเนอะ หมดแล้วก็คือหมดเลย วัตถุดิบก็ต้องรอปีหน้า ว่านก็ต้องรอ ว่านยาก็ต้องรอปีหน้าเด้อ <coughs> เพราะว่าว่านบางตัวก็ต้องรอชนครวบ มันไม่ได้หาง่ายๆนะลูกนะ ยาบางตัว ต้องรอชนขวบ ถึงจะทำได้ นี่แหละ ยาที่ปู่ทำ2 บาทก็ได้แจกไปทั่วถึงกัน เหลือนี้ก็เอาแม่ครูเธอก็จะเก็บเอาไว้กินเองแล้ว ไม่ได้ให้ใครแล้วเด้อ